สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ วันนี้ผม มา จะพามาดูมันสำปะหลังผมมาไม่ทันครับ แต่ว่า คุณพ่อก็ถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูอยู่นะครับ ก็เลยเป็นภาพไปเบื้องมั่นครับ มั่นเพิ่น ที่เป็นมั่นห้วยบงเก้าสิบนะครับ เป็นไร่ข้างเคียงเรานะครับ ขณะนี้ผมทดสอบระบบไมโครโฟนใหม่อยู่นะครับ เพราะว่า ได้รับความอนุเคราะห์จากน้องออฟนะครับ น้องเขาเอาไมโครโฟนไมค์ลอยมาให้นะครับ ทีนี้ ผมก็เลยปกติผมจะใช้ไมค์ที่เป็นสายนะครับ ก็เลยแบบว่า ดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมตัดภาพให้ดูครับ เบิ่งอะไรข้างเคียงเข้านั่นแหละ ครับมันที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นมัน ห้วยบงเก้าสิบครับพี่น้อง เพิ่นปีเกือบสองปีแล้วมั้งนี่พี่น้องมันพวกนี้นะครับ เพราะว่า เพิ่นนั้น มีธุรกิจอื่นเป็นธุรกิจอ้อยนะครับ เป็นธุรกิจหลักนะครับมันเพิ่นก็เลยปล่อยไว้อายุให้อายุยืนยาวได้นะครับ มันที่เห็นพวกนี้เป็นส่งโรงแป้งโดยตรงนะครับบ่ได้ส่งร้านย่อยนะครับ เดี๋ยวเขาก็ใช้รถสิบล้อไปขาย นะครับ เพื่อนก็ท่อนนะครับ เขาเก็บมัน อ่าลำเก็บลำไว้นะครับ เก็บไว้ให้ คือขายนั่นแหละ คือมีคนเอาไปใช้ท่อนพันธุ์ต่อนะครับ เบิ่งเด้อ แต่ว่าได้ข่าวว่าบางคนมันก็เพิ่นบ่อยากได้ปานใดล่ะครับ เพราะว่ามันพันธุ์นี่เพิ่นใช้ระยะเวลาโดนนะครับ ซึ่งเกษตรกรเฮาส่วนใหญ่มันสิหกเจ็ดเดือนอยากเก็บกู้เร็วนะครับ แต่ว่าก็ก็ยังมีคนสนใจอยู่แหละนะครับนี่เห็นบ่นะครับท่อนพันธุ์ที่เพิ่นเก็บไว้ นี่นะครับห้วยบงเก้าสิบนะครับพี่น้องครับ เบิ่งไปตามนี่แหละนี่ครับ เป็นคลิปที่เก็บได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเบิ่งปัจจุบันมันสิเป็นจังไดนะครับ นะครับ เป็นไร่ข้างเคียงเรานะครับ เป็นไร่ข้างเคียงเรา ที่ เขาเก็บกู้ไปแล้วนะครับ เป็นมัน นะครับ เป็นมันน่าจะเป็นมันพันห้วยบงเก้าศูนย์ครับ เพราะว่าเป็นมันเจ้าใหญ่เพิ่นนะครับ ก็เลย นี่เป็นห้อยเก็บกู้นะครับ เขาก็จะชันไว้อย่างนี้แหละครับ มาไม่ทันดูหัวแต่ว่ามีคลิปพอมีคลิปอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็เอาไปเก็บเก็บไว้นะครับแต่ว่าแดดร้อนๆนี่ก็ เอาการเหมือนกันมันแห้งเหมือนกันนะครับ นี่นะครับยาวเลย ปีนี้เก็บภาพไม่ทันเลยครับ มันที่เห็นนี่ก็คือมันหอยบวงเก้าส่วนแหละพี่น้อง โอ้มันกองไว้สุดล่าฟ้าเขียวคือกันนะครับ แต่ว่าเมื่อสัก อาทิตย์มากว่าๆมาเนี่ยมันมีความผันผวนนะครับ มีความผันผวนมากในวงการมันสำปะหลังเพราะว่า โรงงานเอทานอลเพิ่นบ่รับซื้อหรือจังไดนี่แหละนะครับมันมีปัญหาเรื่องพลังงานเรื่อง กระแสการใช้ น้ำมันพื้นฐานนะครับ อี สิบ กับ อี ยี่สิบ แต่เดิมเนี่ย นโยบายของรัฐบาลเนี่ยนะครับ จะให้ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ คือสัตว์น้ำมันที่มีส่วนผสมของเอทานอลนะครับ ในอัตราส่วนร้อยหนึ่งเนี่ยนะครับ จะเป็นเอทานอลเอ็นเป็นแอลกอฮอล์ อยู่ยี่สิบนะครับ ซึ่งพื้นฐานเดิมเราเนี่ยเป็นเป็น อี สิบ นะครับก็คือพวก แก๊สโซฮอล์เก้าห้าเก้าหนึ่งนั่นแหละครับนั่นนะครับส่วนผสมที่เป็นพื้นฐานทีนี้เขาปรับสัดส่วนขึ้นมานะครับ มันก็เลยมีความผันผวนนะครับ สิบ่ใส่เอทานอล อี ยี่สิบ อ้าว มันก็เลยมีผลกระทบต่อ วงการมันสำปะหลังระบาดเนี่ยกระทรวงพลังงานก็สิเดือดร้อนแหละ ก็เลยหยุดชะงักนะครับ แต่ว่า พูดถึงเอทานอลมันจะมีอยู่สองตัวนะครับเจ้าของโรงแป้งครับ โรง โรงมันสำปะหลังครับให้อ้อยครับ พอให้อ้อยเนี่ยเขาผลิตเอทานอลได้ต่อหน่วยได้ถูกกว่าของ ของมันสำปะหลังนะครับมันก็เลยมีปัญหากัน รับซื้อเวลาไปผสมน้ำเป็นผสม น้ำมันมันก็ ไอสัดส่วนมัน ที่บอกคือกันนะครับ โรงงาน อ้อยโรงงานน้ำตาลนะโมลาดเพิ่นสิได้ <laughs> เพิ่นสิได้กำไรหลายกว่าเนี่ยนะครับเขากองกองกองไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็มาเก็บแล้วนะครับ แต่ว่า พันธุ์นี้มันมันมันใช้ระยะเวลาในการนานครับ มันผิดหลักของเกษตรกรเท่าที่ต้องการระยะเวลาแค่เจ็ดแปดเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนก็ต้องกู้แล้วนะครับ แต่ว่านี่เพิ่นปีกว่าสองปีพุ่นนะพี่น้องไอ้ เนี่ยนะครับ บางจังสีเอาเนาะพี่น้องเดี๋ยวก็สิมีผสมให้อยู่ดอก มันก็เลยผันผวนเนี่ยนะครับมันมันสามบาท ลดลงมันได้ราคาบ่เต็มหน่วยสองบาทกว่ามั่งสองบาทเจ็ดสิบมันได้ลงนะครับ ที่ผลจาก ข้อกังวลเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ของโรงงานรับซื้อเอทานอลนะครับ จริงๆนะผมพูดจริงๆนะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะ ไม่บางคนอาจจะบอกว่าเชยล้าสมัยนะ ผมเนี่ยนะครับ อยากสนับสนุนให้ใช้ อี แปดสิบห้า เยอะๆด้วยซ้ำนะครับรถ อี แปดสิบห้า เนี่ยนะครับ พวก Honda Civic พวกรถรุ่นละหลังเนี่ยมันมัน มันไป อี ยี่สิบ ได้แล้วนะครับ แต่ปัญหามันนโยบายพลังงานเนี่ยมันแกว่งไปแกว่งมานะครับ คือมันเป็น มันเป็นมันเป็นสิ่งที่พิเศษมากสำหรับประเทศไทยผมไม่รู้เป็นไงนะ เรามีน้ำมันอยู่บนพื้น ก็คือไร่อ้อยกับไร่มันเนี่ยแหละครับ เราสามารถที่ใช้ อี แปดสิบห้า ได้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แต่พอไปพูดอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหากับรถ อี วี นะครับ รถ อี วี กำลังมากระแสกำลังมาแต่ว่าเอาจริงๆนะ ผมไปเห็นราคาแบตเตอรี่ของ อี วี คันหนึ่งสี่ห้าแสนนะครับไม่เอ่ยชื่อเขาก็แล้วกันนะครับ บางกระแสก็บอกว่า กระแสรถ อี วี กำลังมาจะไปพูดเรื่องเครื่องยนต์สันดาปเลย ให้ใช้ไปก่อนเดี๋ยวพอสัก เจ็ดแปด ปีโรงงานแบตเตอรี่ก็จะมาเดี๋ยวราคาแบตเตอรี่มันก็จะถูกลงผมบอกถ้าพูดอย่างนี้เชื่อนะครับจะมีปัญหาพวกช้ำสำหรับใช้ เครื่อง รถ อี วี นะครับไม่ไม่ว่ากันถ้ามันผลิตได้ถูกจริงนะครับทีนี้มันมันกระทบจากตรงไหนครับ ประเด็นของผมก็คือถ้าถ้าเอาจริงนะผมไม่รู้มันเป็นอะไรกันนะ ถ้าเราสามารถผลิตเอทานอลนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นจากมันสำปะหลังกับอ้อยของเราเนี่ยนะครับ มันผลิตได้มากมายเลยมันผลิตในประเทศไทยเนี่ยนะครับ มันมาเกี่ยวกับเนี่ยมันมาเกี่ยวกับไร่ละไร่มันเราตรงนี้แหละครับ สุดท้ายมันก็ไปไม่ได้นะครับก็มาทะเลาะกันเรื่องของมาพิพาทกันเรื่องของน้ำมัน อี ยี่สิบ ว่าควรจะเป็นน้ำมันพื้นฐาน หรือไม่นะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยเราใช้ อี สิบ ก็คือมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วรถรุ่นใหม่ๆมันรองรับนะครับเพราะว่าการกัดกร่อนของ แอลกอฮอล์มันสูงนะครับ คลิปนี้ จึงนำมาโยงมือเกี่ยวพันกันตรงที่ว่าถ้าหากเราทำ ส่งเสริมให้ใช้เอทานอลกันเยอะๆนะครับ ในเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยมันก็จะส่งผลดีต่อเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังกับกับกับไร่อ้อยนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบเรามีเยอะมากนะครับแต่มันแต่มันมันจะมีอะไรไม่รู้นะครับปิดบัง ซ่อนเร้นอะไรกันอยู่ที่พี่ไม่ยอมพูดความจริงกันนะครับ ผมก็งงๆเหมือนกันกับกับกับกระบวนการทางด้านการตลาด นะครับ นี่แหละมันเกี่ยวพันกันตรงนี้แหละครับ แล้วถ้าเราใช้ อี แปดสิบห้า เนี่ยหมายความว่าสัดส่วนของเอทานอลแอลกอฮอล์เนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ นั่นหมายความว่า เราก็จะลด อัตราส่วนการผสมน้ำมันที่เป็นน้ำมันหลักลงลงได้เยอะนะครับรถเก๋งรุ่นรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาบอกโตโยต้าเนี่ยประกาศอะไรบอกการทำรถ อี แปดสิบห้า นี่ง่ายมากนะครับ ง่ายมาก ช่วงช่วงที่เราเปลี่ยนผ่านระยะช่วงหนึ่งนะครับที่ที่มีปัญหาเรื่องเชื้อเพลิง แต่พอแต่พอมันมันไม่มีปัญหาแล้วมันก็หายไปอีกแล้ว แล้วน้ำมัน อี แปดสิบห้า ก็จะหายไปจากตลาดอีกแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละครับผมก็งงๆอยู่เหมือนกัน เพราะถ้าใช้พวกนี้เยอะนะครับหมายความว่าเกษตรกรเราเราก็พึ่งพิงตัวเองได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าที่มาของน้ำมันพวกนี้มันมาจากแหล่งพืชนะครับใน ในใน ในไร่ของเราเองนะครับ บราซิลเนี่ยนะครับ อี ร้อยด้วยซ้ำนะครับ เขาเติมแทนเลยนะครับ แต่ของเรามันไปได้มากเท่ากับ อี แปดสิบห้า นี่ก็ก็ก็สุดแล้วนะครับ ส่วนตัวผมรับผิดชอบนะผมคิดในในมุมมองผมนะ เรื่องรถ อี วี เนี่ยนะครับถ้ามัน ถ้าแบตเตอรี่ยังอยู่ในราคานี้นะครับผมว่าค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ซื้อแบตเตอรี่ สี่ห้า แสนเท่ากับซื้อรถได้อีกคันหนึ่งเพราะฉะนั้นจึงไม่มีค่อยมีใครเปลี่ยนนะครับ แต่ว่ารถที่เข้ามามันยังไปไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะครับยังไม่ถึงรถ รถ อี วี ที่ใช้อยู่ปัจจุบันยังไม่ถึง เจ็ดแปด ปีนะครับพอถ้ามันครบ เจ็ดแปด ปีเนี่ยมันมันจะมีกระแสมาผมเชื่อเถอะเชื่อผมคอยดูว่า เปลี่ยนแบตเตอรี่ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านจะ ซึ่งแบตเตอรี่มันก็ไม่เหมือนไฮบริดอีกนะ ถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนยกนะครับไฮบริดมันยังเปลี่ยนเป็นโมดูลโมดูลเขาว่าอย่างนั้นนะ อันอันนี้ผมจำมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่ามันเกี่ยวพันกันอย่างนี้แหละทำไมว่าความผันผวนของมันสำปะหลังมันยังคงมีสูงนะครับ มันมีสูงเพราะว่า เรื่องกลไกตลาดเรื่องอะไรนะครับก็อย่างว่าเกษตรกรไม่ได้เป็นผู้กำหนดนะครับ ราคามันอยู่ที่โรงงานเป็นผู้กำหนด เพราะฉะนั้นราคามันยังขึ้นขึ้นลงลงดีดดีดนะครับในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ พอดีผมเปิดไปเจอข่าวผมก็เลยเอ๊ะทำไมมันบอกว่าโรงงานเอทานอลไม่รับซื้อเอา คือรับซื้อน้อยลงนะครับแต่ว่ามันก็มีตลาดอีกส่วนหนึ่งที่ทำเป็นมันเส้นส่งออกนอกประเทศนะครับ แต่ว่าคิดว่าราคาคงยังไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขยับ นะครับ อีกสักพักเกษตรกรก็ดึงดึงไว้ก่อนยังไม่เก็บกู้หมดนะครับ ยังไม่เก็บกู้นะครับ ก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังว่า ราคามันจะดีกว่าไปกว่านี้ถ้ามัน ถ้ามันถ้าตั้งใจกันทำจริงๆนะครับ ก็ไม่อยากจะฝากรัฐบาลหรอกท่านก็ทำของท่านเรื่องเยอะแต่ว่า เราก็ทำของเราไป ถ้ามันทำราคาพืชผลขึ้นมาได้เนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ไม่ต้องมาทำ โครงการอะไรที่นั่นแหละเราก็พึ่งพาตัวเองได้แหละนะครับ เอาให้เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้มันไม่ได้มั่วนะแต่ว่าผมจะเล่าให้ฟังเรื่องราคาความผันผวนของราคามันมีปัจจัยมาจากเรื่องของเอทานอลก็มีส่วนนะครับแต่ว่าก็ไม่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 เสียทั้งหมดแต่ว่าแต่ว่ามันอ่อนไหวมากราคามันเนี่ยมันมันมันจะไม่เหมือน อ้อยนะ นะครับ เอาให้เบิ้งนี่เขาจะกองกันเองเสร็จแล้วครับเอาคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงนี้นะครับขอบคุณครับ จมไปท่านนะพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อ